เหลาหลี่นายมาทำอะไรอยู่ที่นี่คนเดียว เย่จงขนาดนายเป็นนายกเทศมนตรีวันนี้ยังมาที่นี่เร็ว หายากที่เพื่อนเก่าจะมาที่แบบนี้ ทำไมนายไม่มาเร็วกว่านี้ล่ะ นายกเทศมนตรีเย่จง ฉันได้ยินมาว่านายไปที่หมิงเย่ว์เมื่อไม่กี่วันก่อน ได้รับบางสิ่งบางอย่างไหม ฮ่าฮ่าไม่หรอก ดูสิ มีคนสำคัญกำลังมา ลูกสาวคนโตของตระกูลสู่ สู่ซิน ไม่น่าแปลกใจเลยที่หลัวเฟิงจะตกหลุมรักเธอ สวัสดีคุณสู่ฉันเลยอยู่เฟิง สวัสดี ผู้ตรวจการหลัวมาแล้ว ผู้ตรวจการหลัวออกจากเครื่องบินรบแล้ว ว่าผู้ตรวจการหลัว ผู้ตรวจการหลัวยังเด็กมาก ผู้ตรวจการหลัวคุณมาแล้ว ประธานโจ หลบหน่อย หลัวเฟิง ไปกันเถอะ ภายใต้การแนะนำของประธานาธิบดีโจ หลัวเฟิงได้พบกับผู้คนที่พิเศษมากมาย ตัวละครเหล่านี้แต่ละตัวมีพลังอันมหาศาล หลัวเฟิงฉันจะพานายไปหาคนหนึ่ง เขาเป็นหัวหน้าทีมที่สองของหัวซาน ซึ่งเป็นแผนกพิเศษที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพในประเทศ คู่ของเขาคือเจียยี่ ผู้ก่อตั้งองค์กรหัวซาน โอเคไปกันเถอะ คุณคือผู้ตรวจการหลัว สวัสดีซันหลัวเฟิง ฮ่าฮ่าผู้บังคับบัญชาหลัว ฉันมาสายขอโทษด้วย หลัวเฟิงผู้ตรวจการหลัว เขาอยู่ที่ไหน ฉันอยากพบกับผู้ตรวจการหลัวมาตลอด พ่อในที่สุดคุณก็มา เจียงหลงก็มีความสุขมากที่ได้พบกับบุคคลที่มีความสามารถเช่นผู้ตรวจการหลัว ฉันได้ยินชื่อสมาชิกสภาเจียยี่มานานแล้วและชื่นชมเขามาก ฉันดีใจที่ได้พบลูกศิษย์ของเจียยี่ โทษที ผู้ตรวจการหลัวมีอิสระที่จะทำเช่นนั้น เราจะพูดคุยกันในภายหลัง ผู้ตรวจการหลัวพ่อของฉันมาแสดงความยินดีกับคุณเป็นพิเศษ แต่ผู้ตรวจการหลัวดูเหมือนจะไม่เห็นพ่อของฉันเลย มันน่าประทับใจจริงๆ ฉันขอโทษจริงๆ เมื่อกี้ฉันกำลังคุยกับคุณเจียงหลง ผู้ตรวจการเลยใช่ไหม ฉันยินดีต้อนรับผู้ตรวจการเลย เราจะพูดคุยกันเพิ่มเติมในภายหลัง วันที่หนึ่งกันยายนนี้ โรงยิมศิลปะการต่อสู้สุดขีด ในเมืองเจียงหนานของเราได้ต้อนรับผู้ตรวจการคนใหม่ เทพสงครามผู้อยู่ยงคงกระพัน หลัวเฟิง สวัสดีทุกคน ฉันหลัวเฟิงมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ฝูงสัตว์ทะเลกำลังต่อสู้กับแนวหน้าทหาร เขตตะวันออกเฉียงใต้ อะไรนะ กระแสสัตว์อสูรออกมาอีกครั้งหรอ และมันก็เป็นกระแสสัตว์อสูรระดับหนึ่งหรอ